ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับย้ำเสมอย้ำทุกครั้งนะว่าผมดูอย่างตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆแล้วที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจังแต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าไปซีเรียสนะครับถ้าผลการทำนายออกมาดีออกมาถูกใจก็เอาไว้ใช้เป็นแนวทางได้แต่ถ้าผลการทำนายไม่ถูกใจก็อย่าไปจิตตกอย่าซีเรียสแค่นี้เองครับผมนะรับชมด้วยความผ่อนคลายเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับถ้าอยากดูให้แม่นยำให้ตรงกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมส่วนท่านที่อยากจะติดตามผลงานอื่นๆของผมเช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อื่นๆหรือวิดีโอที่ไม่ได้ลงใน YouTube นี่ก็ไปตามได้ที่เพจ Facebook Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับนะโอเคนะครับการดูดวงของเราโดยปกติจะมีไพ่ให้เลือก3กองเพื่อให้คุณผู้ชมได้อารมณ์ใกล้เคียงกับการดูดวงส่วนตัว คุณจะได้เลือกไพ่ด้วยตัวเองนะครับพลังงานตอนนี้ไพ่กองที่1จะเป็นท้าวเวสสุวรรณกองที่2เป็นหลวงพ่อรวยกองที่3เป็นหลวงพ่อทันใจอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้น เพื่อจะได้ความรู้สึกใกล้เคียงเหมือนมาดูส่วนตัวนะเลือกเพียงกองเดียวจาก1ใน3นะมันจะใกล้เคียงกับดูส่วนตัวเลยนะแต่ถ้าไม่จุใจก็ทักทายมาดูส่วนตัวได้ แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยดูแล้วไม่ตรงอยากดูกองอื่นได้ไหมหรือจะดูหมดเลยเพลินๆได้ไหมได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะต้องบอกกันทุกครั้งเผื่อคุณผู้ชมที่มาใหม่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมาดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเขาชอบอะไรในตัวคุณนะครับ Update พลังงานปัจจุบันเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนดวงเปลี่ยนณวันนี้เวลานี้เขาชอบอะไรในตัวคุณคุณกองที่1คุณได้ไพ่9ถ้วย The Fool บ้า ความคิดสร้างสรรค์ความสดใสเอ้ย ราชินีถ้วย ความเป็นควีนไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย ได้หมดนี่คือพลังงานรวม Judgment ความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวยุติธรรม อัศวินไม้เท้าพลังงานที่เต็มเปี่ยม ขยายความดังนี้คุณกองที่1นะ เขาชอบอะไรในตัวคุณคุณเป็นคนที่มีความค่อนข้างเพียบพร้อม ไม่ว่าจะโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินหรือว่าจะเป็นความพร้อมในด้านจิตใจอะไรก็แล้วแต่ความใจดีมีเมตตาก็แล้วแต่แล้วก็ยังมีความสดใสร่าเริงไม่ค่อยกลัวอะไรมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีความเป็น Queen อย่างที่บอกตามหน้าไพ่คือ Queen ถ้วยราชินีถ้วย แต่คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะการดูดวงเราไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับผมนะ ประมาณนี้พลังงานของ Queen เป็น Queen ที่มีพลังงาน The Fool ความคิดสร้างสรรค์เต็มเปี่ยมไม่ค่อยกลัวอุปสรรคใดๆอะไรทั้งนั้น คุณจะมองโลกสวยงาม และคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา มีความยุติธรรมในตัวเอง บางท่านอาจจะเติบโตในสายงาน ความยุติธรรมก็ได้ หรือจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นักวิชาการก็ได้ หรืออาชีพอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้องอ่ะนะ ประมาณนี้หรือจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้ จะเป็นคนบันเทิง เป็นคนหน้ากล้อง เป็นดารา เป็นนักแสดง เป็นคนเบื้องหลังได้หมด อาชีพไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้ คุณจะทำอาชีพอะไรก็ได้ แต่ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีพลังงานเยอะแยะแบบไม่รู้จักจบสิ้น จะเรียกว่าบ้าพลังได้ไหมก็ประมาณนั้นนะครับ คุณคนที่หนึ่งนะ แต่เป็นการบ้าพลังในทางที่ดี คุณมีความคิดสร้างสรรค์สูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทุกสิ่งที่คุณทำออกมาด้วยพลังงานเต็มเปี่ยมของคุณนะมันทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์รู้ตัวเปล่า ประมาณนี้แล้วก็ไม่ว่าคุณจะฐานะทางสังคมหรือฐานะการเงินเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่คุณดูเพียบพร้อมในสายตาคนอื่น คุณดูแพง ไม่ว่าคุณจะทำตัวยังไงวางตัวยังไง บางคนบอกว่าเอ้ยฉันทำตัวติดดินสบายๆแต่คุณก็ยังดูแพงอยู่ดีในสายตาคนอื่น ประมาณนี้พลังงานควีนชัดเจนไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะแบบไหนสังคมแบบไหนคุณจะดูแพงในสายตาคนอื่น ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่หนึ่งเขาชอบคุณตรงไหนก็ดังกล่าวไปแล้วนั่นแหละ ความดูดีดูแพง ดูมีคุณค่า ดูมีความคิดสร้างสรรค์ ดูฉลาด ดูบ้าพลัง ดูทำอะไรจริงจังอะไรแบบเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวคุณ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวคุณครับคุณกองที่หนึ่งโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณนะ คุณได้ไพ่2เหรียญเฮ้ย คุณ balance ชีวิตเก่ง3เหรียญแม่2เหรียญ3เหรียญและราชินีเหรียญ บริหารการเงินเก่งหรือเปล่าทำงานธนาคารหรือเปล่าเป็นนักการเงินหรือเปล่าทำงานเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับตัวเลขหรือเปล่า ห้าไม้เท้า คุณมักจะต้องตกอยู่ในสภาวะการแข่งขันแต่คุณก็เอาตัวรอดได้ justice คุณเป็นคนยุติธรรมสุดๆรักความถูกต้องสุดๆอย่ามาขยายความกันคุณกองที่2เขาชอบอะไรในตัวคุณขยายความชัดเจนเขาชอบในความที่คุณเป็นคน balance ชีวิตเก่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการพักผ่อนเรื่องส่วนตัวคุณดูจัดการชีวิตได้เก่งคุณดูชิลๆอ่ะ แม้ว่าคุณจะต้องพบเจอการแข่งขันมากมายหรือว่ามีความยุ่งเหยิงในชีวิตในสังคมอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะเอาตัวรอดได้อย่างดีซึ่งเขามองคุณอยู่คุณอยู่ในสายตาเขาไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมดูแล้วคนที่คุณถามถึงนี้ก็คงไม่พ้นคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันนี่แหละ คุณดูดีมีเสน่ห์มีค่าประดุจราชินีเหรียญนี่ สวยไม่พอเก่งไม่พอยังดูดีมีฐานะมั่นคงมั่งคั่งอีก อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไงว่า คุณทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินหรือเปล่า การเงินการบัญชีการธนาคารการเล่นหุ้นนักลงทุนอะไรประมาณเนี้ย ถึงจะไม่ใช่จะไม่เกี่ยว แต่ผมว่าชีวิตคุณจะค่อนข้างดูดีมีฐานะนะ มันจะต้องเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับเรื่องที่ดูดีมีฐานะ หรือแม้กระทั่งของสวยๆงามๆของแพงอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยภายนอกยังไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่คุณมีความแข็งแกร่ง แล้วก็รักความยุติธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาสัมผัสได้นะ แล้วก็สำคัญเลยสำคัญคือ point keyword key หลักของอันนี้เลยคือการ balance ชีวิตที่เหมาะสม คุณดูเฉลียวฉลาด ดู chill ในชีวิต ดูไม่ค่อยทุกข์ร้อนกับเรื่องอะไรทั้งสิ้น ดูเหมือนคุณเอาอยู่ คุณบริหารทุกอย่างได้อย่างอยู่หมัดอยู่ในทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณประมาณนี้ คุณดูแข็งแกร่งมากนะ พลังงาน Queen เหรียญนี่ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่คือ Queen เหรียญนี้เป็นพลังงานรวมนะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมด2เหรียญ3เหรียญราชินีเหรียญไม่ มันเกี่ยวข้องกับการเงินจริงๆ ผมอยากรู้จริงๆว่าคุณเกี่ยวข้องกับการเงินมากน้อยแค่ไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ประมาณนี้ชัดเจน การ balance ชีวิตที่ดี การดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็ ดูมีคุณค่า ดูทรงคุณค่า ดูบุคลิกดีอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ คุณไม่ค่อยกลัวการแข่งขัน แล้วก็คุณเป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนซื่อตรงไว้วางใจได้ คนที่คุณถามถึงนี้เขารู้สึกชอบอะไรในตัวคุณก็ดังกล่าวทั้งหมดนั่นแหละครับนะทำตัวตามปกติได้เลยไม่ต้องพยายามไปวิ่งตามใคร คุณมีคุณค่าในตัวเองสูง และเขาก็เห็นคุณค่านั้นนะครับ คุณกองที่2โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขาชอบอะไรในตัวคุณคุณได้ไพ่โอ้1เหรียญ ทูสุดยอด ราชินีไม้เท้า โอ้ย งามอย่างมีคุณค่าอีกแล้ววันนี้ควีนออกทุกกองเลย แอบ spoil The World อยากให้ดูกองเดียวนะ แต่ถ้าจะดูกองอื่นด้วยก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอก2ดาบ คุณจริงจังกับชีวิต แต่3ถ้วย คุณมีความสุขดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขยายความกันคุณกองที่3เขาชอบอะไรในตัวคุณ1เหรียญกับราชินีไม้เท้า คุณดูดีมีความสุขเป็นคนที่ดูมีความเพียบพร้อมในตัวเองนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าสวยแพงแบบดูดีหรูหราเลยแหละ ไม่ว่าฐานะคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่คุณดูดีดูแพงดูหรูหราไฮโซ ในสายตาคนอื่นในสายตาเขา ดูมีความเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีพลังงานของความเป็นผู้นำนี่คุณอาจจะเป็นผู้บริหารองค์กรใดๆอยู่หรือเปล่า คุณอาจจะเป็นระดับนักบริหาร CEO หรือผอ.ผู้อำนวยการอะไรหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ผู้หญิงเก่งเดี๋ยวนี้เยอะแยะนะครับ มีในทุกวงการ คุณเป็นคนลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ได้ให้รู้กันนะครับผมนะ The World คุณดูมีความมั่นอกมั่นใจดูทำอะไรก็สำเร็จไปหมด แล้วก็เป็นที่ยกย่องของคนทั่วไปเป็นที่จับตามองของผู้คน คุณอาจจะเป็นดาราก็ได้เลยนะ หรือจะเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์เป็นพิธีกรนักข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นคนเบื้องหน้าที่ออกสื่อออกกล้องออกทีวีออกอินเทอร์เน็ตมีผลงานอะไรออกหน้าจอก็ได้ หรือแม้แต่เป็นคนเบื้องหลังที่มีความสามารถสูงก็ได้ คุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตไอ้ตรงเนี้ย สองดาบนี่ไม่ได้แย่ในบริบทนี้ผมตีความว่าคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตมักมีทางเลือกเข้ามาให้เลือกอยู่เสมอ และคุณก็ตัดสินใจได้ดี มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจนทำให้คุณมีความสุขทุกครั้งกับทุกๆเรื่อง คุณมีความสุขกับตัวเอง และใครที่คบหาคุณก็มีความสุขไม่ว่าจะในฐานะอะไร เขาเองเขาก็มีความสุขที่ได้รู้จักคุณ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะ คนที่คุณถามถึงนี้ไม่ว่าจะอยู่กันในชีวิตคุณด้วยฐานะอะไรก็แล้วแต่ เขาพึงพอใจที่ได้รู้จักคุณ และเขาชื่นชอบคุณในสิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วทั้งหมดนะครับ คุณกองที่ 3 คุณดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นจุดสนใจเนี่ยสำคัญเลย ดูเป็นจุดสนใจของสังคม ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวก็จะมีคนสนใจคุณอยู่ดีอ่ะ แต่ดูแนวโน้มแล้วคุณน่าจะเป็นคนเด่นคนดังในสังคมของคุณเลยนะ อาจจะไม่ใช่ดาราอะไรซะทีเดียว หรือจะเป็นดาราก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือมีคนจับตาคุณอยู่ มีคนในสังคมสนใจคุณอยู่ เขาชอบอะไรในตัวคุณก็ดังกล่าวไปหมดแล้วนะครับ คุณกองที่ 3 ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ครบถ้วนนะครับวันนี้นะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะ จะได้ไม่พลาดการดูในทุกๆคลิปของเรานะ โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ